สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน อ่า เอฟ ซี เอส Channel นะครับ แต่ค่อยผมก็ได้ย้าย Channel มาเป็นอ่า Channel อ่า Sacp โฟร์ Game TV นะครับ หลังจากที่ Channel นี้มัน ห่วยแตกเกินนะครับ โอเค วันนี้จะมาสอนโหลดเกม Watch Dogs นะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะครับเพราะเป็นเกมนี้นั่นเองนะครับ แต่ผมก็โหลดไปเรียบร้อยแล้วแหละนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้เว็บลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เป็น ของ The Para Tiba Tibai <laughs> ไม่ค่อยเก่งอังกฤษแต่ก็พอได้นะครับ โอเคครับ ให้เรากดคำว่า get this torrent นะครับ แล้วก็กดเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ สำอ่าก่อนอื่นนะครับต้องไปโหลดอ่า BitComet มาก่อนนะครับ นี่ก็ให้กดดาวน์โหลด now แต่ผมดาวน์โหลดแล้ว นะครับ พอดาวน์โหลดก็ต้องอ่า install นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ เอ่อเนี่ย พอดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ กดคำว่า auto run แล้วก็ set up set up set up นะครับ หลายคนคงจะเป็นนะครับ คงไม่ต้องสอน install หรอกนะครับ สอนดาวน์โหลดพอ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ